คลิปนี้นะครับผมมีโต๊ะและเก้าอี้นะครับจากแบรนด์ Fennix เนี่ยมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าราคาเนี่ยเรียกได้ว่าสะท้านยุทธภพแน่นอน สวัสดีครับผมโจโจ้ครับและที่อยู่ตรงหน้าผมทั้งหมดนี้นะครับก็คือโต๊ะและเก้าอี้นะครับจากแบรนด์ Fennix ครับโดยแบรนด์นี้เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ในท้องตลาดเลยนะครับที่เน้นทำราคาเอาใจเกมเมอร์สายประหยัดครับโดยใครที่อยากได้โต๊ะและเก้าอี้เกมมิ่งนะครับแบรนด์นี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกเลยครับโดยเก้าอี้ของเขานะครับมีทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกันได้แก่เก้าอี้เกมมิ่งแบบนี้ครับและเก้าอี้แบบ ergonomic ที่เป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพที่ผมนั่งอยู่ตัวนี้ครับรวมถึงนะครับเขายังมีโต๊ะเกมมิ่งที่มีไฟ RGB เท่ๆแบบนี้อีกด้วยนะครับซึ่ง detail แต่ละรุ่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันครับเริ่มกันที่รุ่นแรกสุดเลยนะครับก็คือรุ่นท็อปอย่าง Feather Series ตัวนี้ครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เราเลือกนั่งทั้งหมด 2 สีนะครับโดยสีแรกเนี่ยก็คือสีขาวแดงตัวนี้นะครับและอีกหนึ่งสีเนี่ยก็คือสีดำเหลืองครับหน้าตาโดยรวมนะครับถือว่ามีความพรีเมียมชนกับแบรนด์ดังๆในท้องตลาดได้เลยครับตัวโครงเก้าอี้เนี่ยทำมาจากเหล็กแข็งแรงนะครับหุ้มด้วยหนัง PU หรือ Polyurethane นะครับที่เรารู้จักกันซึ่งมีความนุ่มนะครับแล้วก็ยืดหยุ่นที่โอเคเลยพร้อมโลโก้ Fennix นะครับปักเอาไว้ที่ตัวเก้าอี้ครับตัวที่นั่งนะครับมี space ในการนั่งเนี่ยที่ค่อนข้างกว้างเวลาเรานั่งเนี่ยจึงไม่รู้สึกแคบหรือว่าอึดอัดครับเหมาะกับคนที่มีส่วนสูงสัก160 ขึ้นไปนะครับผมคิดว่ากำลังนั่งได้พอดีเลยครับฐานล้อนะครับเป็นแบบ5แฉกนะครับวัสดุเนี่ยทำมาจากเหล็กนะครับแข็งแรงเช่นกันตัวล้อนะครับก็มีขนาดที่เป็นมาตรฐานนะครับสามารถใช้งานได้ไม่ฝืดนะครับสามารถเคลื่อนตัวเก้าอี้เนี่ยได้แบบสะดวกสะดวกเลยครับตัวเก้าอี้นะครับรองรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ150 กิโลกรัมครับใครที่มีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนะครับก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ตัวพนักพิงเนี่ยสามารถปรับเอนได้ถึง 135 องศาครับเราเอาไว้นอนพักสายตานะครับหรือว่านอนดูหนังดูซีรีส์เนี่ยก็ยังใช้งานได้ครับนอกจากนี้เนี่ยตัวโช้คของเก้าอี้นะครับเขายังสามารถปรับความสูงเพิ่มได้อีก8 เซนติเมตรครับใครที่มีส่วนสูงหรือว่าขาที่ยาวเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงครับเราสามารถปรับความสูงในส่วนนี้นะครับเพื่อชดเชยได้นอกจากนี้นะครับตัวเก้าอี้เนี่ยยังสามารถปรับการโยกของตัวเก้าอี้ได้อีกด้วยส่วนจุดที่เพิ่มความพรีเมียมนะครับให้กับเก้าอี้รุ่นนี้เลยเนี่ยก็คือหมอนรองหลังกับหมอนรองคอครับเขาใช้ memory foam นะครับเหมือนกับพวกเก้าอี้แบรนด์ดังๆราคาหลักหมื่นสองหมื่นเลยครับมีความนุ่มคืนตัวได้ดีที่สำคัญนะครับหมอนรองคอที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นแบบแม่เหล็กนะครับติดตั้งง่ายหรือเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับเราก็สามารถเอาออกได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาถอดสายอะไรให้มันวุ่นวายครับและสุดท้ายเลยนะครับคือที่รองแขนแบบ 4D ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีวัสดุที่นิ่มนะครับสามารถซับแรงกระแทกของแขนและข้อศอกเนี่ยได้อย่างดีเลยครับเหมาะกับเวลาที่เรานั่งเล่นเกมเนี่ยเป็นเวลานานๆครับเราสามารถปรับระดับความสูงนะครับหักซ้ายหักขวา หรือจะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังรวมไปถึงการปรับระยะห่างนะครับให้เข้ามาใกล้หรือไกลตัวเราเนี่ยได้อีกด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมากับเจ้า Fennix Gaming Chair รุ่น Feather Series ตัวนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ 8,990 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าชนกับเก้าอี้เกมมิ่งแบรนด์ดังๆในท้องตลาดได้เป็นอย่างดีเลยครับ ถัดมานะครับ เอาใจคนที่อยากได้เก้าอี้เกมมิ่งนะครับที่มีราคาหรือว่างบประมาณลดลงมาอีกหน่อยกับเจ้า Fennix Gaming Chair ตัวนี้เลยครับ โดยเจ้ารุ่นนี้นะครับจะมีชื่อรุ่นว่า HC 2691 ครับ ขนาดของรุ่นนี้นะครับจะเล็กลงมาอีกนิดนึงครับ เหมาะกับคนที่มีส่วนสูงประมาณ 150 เซนติเมตรขึ้นไปครับ ก็จะถือได้ว่านั่งได้แบบขาไม่ลอยเลย ตัวเก้าอี้เนี่ยมีพื้นที่ในการนั่งนะครับที่เล็กกว่ารุ่นท็อปอย่าง Feather ครับทำให้อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีขนาดตัวที่ใหญ่สักเท่าไหร่ครับ เวลาเรานั่งเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดไปนิดนึง หน้าตาโดยรวมของเก้าอี้นะครับจะออกแบบมาในโทนของเก้าอี้เกมมิ่งแบบรถซิ่งเลยครับ มีให้เราเลือกนั่งกันทั้งหมดนะครับ3สี ได้แก่สีดำแดงครับตัวนี้เลยที่ผมได้มา กับสีขาวดำและสีดำเทาอีก1ตัวครับ ตัวโครงเก้าอี้นะครับทำมาจากเหล็ก วัสดุหุ้มเบาะนะครับทำมาจากหนัง PU เหมือนกัน แต่จะมีความแน่นและความกระด้างนะครับกว่ารุ่นท็อป อาจจะไม่นุ่มเท่า แต่ยังถือว่านั่งได้สบายอยู่ครับ ตัวฐานล้อเนี่ยก็เป็นแบบ 5 แฉกเช่นกัน วัสดุเนี่ยทำมาจากพลาสติกผสมกับโลหะ พร้อมล้อไซส์มาตรฐาน ส่วนที่พักแขนนะครับที่เขาให้มาเนี่ยวัสดุก็เป็นยางแบบนุ่มๆเหมือนกันครับ แต่ปรับได้เพียงแค่ระดับสูงต่ำเท่านั้น ตัวเก้าอี้นะครับยังสามารถปรับระดับความสูง รวมไปถึงการเอนเนี่ยได้เหมือนเก้าอี้ตัวท็อปเลยครับ และสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังให้หมอนรองคอและหมอนรองหลังนะครับ แบบที่มีสายรัดเนี่ยสามารถปรับเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ มาให้เราใช้งานอีกด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ถือว่าสะดวกดีครับ โดยราคาค่าตัวของเก้าอี้รุ่นนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่มีราคาที่ไม่แรง โดยจะมีราคาอยู่ที่ 3,990 บาทเท่านั้นครับ และก็มาถึงนะครับเก้าอี้รุ่นสุดท้ายที่ผมได้นั่งอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งจะมีความแตกต่างจาก 2 รุ่นที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Fennix Ergonomic Chair รุ่น HC6H01 ครับ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยคือเก้าอี้ที่ออกแบบมาเพื่อสุขภาพโดยตรงนะครับ แม้จะไม่ใช่เก้าอี้เกมมิ่งแต่เขาก็ยังออกแบบนะครับดีไซน์โดยรวมมาเนี่ยได้ดูดี และเข้ากับห้องคอมได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ โดยเขามีให้เราเลือกนั่งนะครับทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่สีขาวตัวนี้ที่ผมได้นั่งอยู่ และสีดำนะครับอีก 1 ตัว วัสดุส่วนใหญ่ของเก้าอี้รุ่นนี้นะครับจะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ถึงแม้นะครับตัวเก้าอี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับผมก็ต้องบอกว่าเขาก็ยังสามารถรองรับน้ำหนักในการนั่งเนี่ยได้เป็นอย่างดีครับ ตัวพนักพิงของเขานะครับยังทำมาจากตะข่ายไนลอน เวลาเรานั่งแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าสบายหลังนะครับซับแรงเวลากดทับเนี่ยได้เป็นอย่างดี แถมระบายอากาศและไม่ร้อนหลังอีกด้วย ตัวเบาะที่นั่งนะครับก็นุ่มเช่นกัน แถมตัวเก้าอี้นะครับยังมีขนาดที่ใหญ่กำลังดี เหมาะกับคนที่มีรูปร่างที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ หรือว่าจะมีส่วนขาเนี่ยที่กว้างหรือว่าหนานะครับก็ยังสามารถนั่งได้แบบสบายๆและที่ผมชอบที่สุดในตัวนี้เลยนะครับก็คือฟังก์ชันการปรับเอนของตัวเก้าอี้นี่แหละครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำได้ smooth มากนะครับ เป็นธรรมชาติ ปกติเวลาเรานั่งเก้าอี้นะครับ เราก็จะไม่ได้นั่งหลังตรงตลอดเวลานะครับ ซึ่งพอมานั่งกับตัวนี้แล้วเนี่ย เก้าอี้เนี่ยมันก็จะสามารถปรับตามท่านั่งของเราได้แบบทันทีเลยครับ อันนี้เนี่ยผมถือว่าดีเลย แต่ก็ยังมีจุดที่น่าเสียดาย แต่ยังพอเข้าใจได้อยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นที่พักแขนนะครับไม่สามารถปรับระดับได้นะครับ และตัวฐานกับตัวล้อเนี่ยก็ยังใช้วัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกอยู่ แต่เมื่อเทียบกับราคาและคนที่อยากลองใช้งานเก้าอี้แบบ ergonomic แบบนี้ดูแล้วนะครับ ราคา 2,990 บาทเนี่ยผมถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่แพงและน่าสนใจเลยครับ และถ้าเจ้าเก้าอี้ Fennix ทั้ง 3 รุ่นของผมที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ จับคู่กับเจ้า Fennix Gaming Desk โต๊ะตัวนี้นะครับ ที่มีไฟ RGB สามารถปรับรูปแบบได้หลากหลายแบบนี้เนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มบรรยากาศของห้องคอมหรือว่ามุมนั่งเล่นเกมของเรานะครับ ให้ดูเท่และมีสไตล์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลย โดยโต๊ะรุ่นนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 3,290 บาทเท่านั้นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเก้าอี้และโต๊ะจากแบรนด์ Fennix เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะครับที่เข้ามาตีตลาดนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองเปลี่ยนมานั่งพวกเก้าอี้ หรือว่าใช้งานโต๊ะเกมมิ่งรวมไปถึงเก้าอี้เพื่อสุขภาพแบบนี้นะครับเพราะว่าเขามีราคาที่ไม่แพง แถมยังจับต้องได้ง่ายอีกด้วย เหมาะสำหรับน้องๆ หนูๆนะครับที่เพิ่งเริ่ม stream เกม และอยากมีพ็อปนะครับเอาไปตกแต่งห้องคอมของเราเนี่ยให้แบบเท่ๆนะครับ ผมเชื่อว่าแบรนด์ Fennix เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะครับที่เข้าไปอยู่ในใจของทุกคนเนี่ยได้แบบไม่ยากครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิวโต๊ะและเก้าอี้จากทางแบรนด์ Fennix ครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel LCDTVTHAILAND ของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ